สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเห็นพี่หาญพญาไม้นะครับโพสต์มะขามต้นนี้ลงในกลุ่มผมนะครับกลุ่ม TONO Channel มือใหม่หัดเลี้ยงบอนไซผมก็จะพิกัดดูไปห้าชั่วโมงกว่านะครับสามร้อยกว่า กิโลนะครับก็เดินทางไปเพื่อไปดูมะขามต้นนี้นะครับโอ้ก็ออกจากโคราชนะครับนนสูงตั้งแต่ตีสี่กว่าเลยนะครับมุ่งหน้าผ่านลำตะคองนะครับวิวตอนเช้าสวยมากนะครับบรรยากาศดีมากเมฆนี้ติดพื้นเลยนะครับ นี่ถนนหนทางก็ สวยงามครับตอนนี้ก็เดินทางไปนะครับมุ่งหน้าออกไปทางสระบุรีนะครับผ่านโน่นผ่านนี่นะครับนี่ใกล้ถึงสระบุรีแล้วนะครับ ก็ระยะทางนะครับฝนตกหนักมากนะครับทั้งนึกว่าจะไม่ได้เจอนึกว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วครับฝนตกแรงมากนะครับก็ออกไปทางนี่ครับอยุธยานะครับก็ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยานี่ถึงนครปฐมแล้วนะครับระหว่างนั้นก็แวะซื้อน้ำหน่อยไม่รู้มีไซยาไนด์หรือเปล่า นี่ก็วิ่งผ่านไปนี่จะเห็นป้ายราชบุรีแวบๆนะครับก็ผ่านรูปปั้นอันนี้นะครับถ้าถ้าไปทางนครปฐมนี่ก็ผ่านพระพุทธรูปทางเขางูนะครับสวยงามมากนี่มาถึงนะครับมะขามต้นนี้โอ้โหสวยจริงนะครับห้าหมื่นห้านะครับต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของด้วยนะครับโอ้โหสวยจริงดูครับเป็นมะขามขุดนะครับมะขามขุดอยู่ที่สวนพิหารเลยนะครับ โอ้ ใบสวยงามนะครับกิ่งก้านสร้างได้สวยงามนะครับเป็นมะขามทรงต้นนะครับต้นนี้ ตั้งสวยตั้งหลบๆไว้นะครับตั้งหลบๆไว้ อยู่กลางสวนเลยนะครับต้นนี้ สวนพิหารพญาไม้นะครับ สวยงามจริงๆมะขาม มีเยอะนะครับสวนนี้มะขามเป็นร้อยเลยหลายร้อยไป